เออมันชนแม่ตกบันไดนะแม่อย่าไปเดินใกล้มันนะพวกเนี้ย เฮ้ยแม่รถบัสนะเนี่ยเก้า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 เนี่ย เขามารับป้าสุนิสา
เหรอ
เนี่ยรถทะเบียนเก้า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 รถใหม่ตาจอน
เหรอ
ใหญ่เหมือนเดิมตาจอนอ่ะใหญ่เหมือนเดิม นี่ขายเทียนค่ะเนี่ยขอทานเนี่ยนี่ต้นโพแล้วนะคะ
ที่จะดี
ยอดเจดีย์ยอดเจดีย์ ซ้ายมือต้นโพแล้วนะคะอธิษฐานค่ะ
พอแล้วสาธุเนี่ยจะเดินกันทั้งวันอย่างนี้ที่เบต
แม่อาจิโกนี่ยังอยู่นะเนี่ยนี่นี่ไอตัวน้อยเนี่ย
เหรอ
ยังอยู่เหรอ
นี่นี่
เออไอจิ
ไอตัวแสบ
อยู่
โกเนี่ย
นะ
เออไอ้โทโมโร่อะ
แล้วหนูมีเด็กใหม่สุพามเนี่ยสุพาม you see my mama mama you take care her yes
โอ้ย จูสุเอ้ย
ไม่ไม่คนนี้มันใช้ได้
เหรอ
เออมันไปวัดถูกไอชื่อสุพามแม่มันชื่อเรนูพ่อมันตาย
อ้าวรู้หมด เนี่ย
เมื่อกี้หนูให้มันถือของมาให้แม่หนูให้มัน
เจ็ด